สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคำแรกนี่กับพ่อกับ ช่องลุงอ้วนบ้านนานะครับคือเก่า คำแรงมากกับพ่เมียงพี่น้องเอ้ยก็มาหาไหลงัว เขาคอก หลังจากเสร็จภารกิจการงานอย่างอื่น มึง งัวกับมี คือเห็บหลายแค่น้อตัวนี้มันกันมีหลายไหมว่ามันเห็บให้กันนะ ฉีดยาแล้วคือบ่หลุดบ่หลุดดอกเนาะพี่น้องเอ้ย มันเป็นจังไดเห็บคือหลายคักเลยนะ ท่านเขียวไปหลายไปมันกันนะ โอ้ย ตัวใหญ่จับออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลูก งัวซื้อมาใหม่ครับ หลายคักหลายเนี่ย คำคือมึกอยู่ ผู้ใดมีประสบการณ์มาก่อนก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เด้อครับเด้อความรู้ เอายายังมาขาเห็บเนี่ย ลุงอ้วนเอาอัน ให้ ปศุสัตว์ หมอเพิ่นมาฉีดยาให้นั่นล่ะ ยังว่าโลนอยู่ ยังคือว่าฉีดระยะขาพยาธิผิวหนังมันโลน เห็บหลายครับ งัวก็จ่อยแล้วเห็บหลายไป โอ้ย กำหมึกไป นมเปื่อยเบิด พี่น้องเอ้ย เห็บนี่มันหลายคักหลายแน่ มีหลายบ้าง โอ้ ขันเขียวไปเห็นเห็บนี่ เอายายังมาใส่พี่น้องเอ้ยมันยังสิตายเห็บนี่ งัวซื้อมาอันน้ำกระเจ้าเรา สงสัยกระเจ้างัวหลายให้เดียวกระเจ้าเบิ้งมาทั่วถึง ลุงว่ามันเจ็บเห็บบอกว่ามันหน่อย นี่กำคือมึกอยู่ลูกมัน เฮ้ย นี่จังได เดี๋ยว มีมาขูดหรอบ่ห เห็บหลายบ่อีหลามึง โอ้ย แต่ลูกเพิ่นก็ยังมีอยู่ ปัดให้ลูกเพิ่นหน่อยๆเด้อมึงกันนะ ไปหลายจ้ะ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  โอ้ เพิ่นครับ แต่เห็บ เต็มอยู่ นี่ตัวใหญ่ อืม ก็ที่หุ่นหวยต้มเลี้ยอยู่นี่ ชอกขามดก็ ฉีดน้ำตัวบ่เหรอ พี่น้อง ผู้ใดไม่มีที่หาเห็บรักษาเห็บ ก็คอมเมนต์บอกนะพี่น้องผู้เลี้ยงงัวน้ำกัน เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เขาควักสิเดี๋ยวมีดขูดออกให้ โอ้นั่งนี่ คือปัดปลาเป่าเห็นเนาะ ใครองลองครับคือว่า จักเดียนหรอนั่งท้องขึ้นใจเหรอลูก โอ้ มันก็โดน มันก็โดนงูไทยพื้นเมืองครับ <laughs> ท้องไข่องลอง อืมจาก ท้องไข่ย้อนม่านลูกนี่ย้อนยิ้มหยา โอ้แม่นี่นี่ขึ้นอีกแล้วนี่ ผสมติดยาก เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่น นี่แหละครั้งที่สามเห็นแต่ขึ้นอยู่นี่ หัวลูกชายได้ตัว สิเข้ามา หมอมาสวด สมเทียมบ่หึ ว่ามันข้างก้อนก็ว่ามันติดแล้วบ่ติด ปัญหานี่เกี่ยวกับ ตัวผู้หรือเป็นน้ำ เป็นน้ำแม่พันธุ์หรือเป็นน้ำพ่อพันธุ์เนาะบัดนี้ ผสมติดยากนี่ ถ้าว่าเป็นน้ำพ่อพันธุ์ก็ ทุกตัวน้ำมันนี่ก็มีแต่ลูกแก เนี่ยกำลังสิคลอดอยู่อ่างลางอยู่นี่ คุณ แม่หนึ่งใกล้คลอดแล้ว นี่ก็ใกล้แล้วนี่ แม่ใหญ่ก็ใกล้แล้วสามสี่แม่ นี่เป็นน้ำ แม่พันธุ์บ่ ซึ่ง เสียเวลาแล้วบัดบ่ติดจักเที่ย มื้อนี้ก็คืนอีกแล้วนี่ <coughs> ติดสัตว์อีกแล้วมื้อนี้ เป็นน้ำแม่พันธุ์บ่ น้ำเมือกย่อยยำยาง ปัญหางัว ผสมติดยาก ไม่รู้ว่าเป็นน้ำพ่อพันธุ์หรือเป็นน้ำแม่พันธุ์ แต่ว่าเป็นน้ำพ่อพันธุ์ลูกแกก็คือได้หลายแล้วเป็นสิบกว่าเป็น เกือบยี่สิบแล้ว ย่านเดี๋ยว หมอมา ผสมเทียมเด้อพี่น้องไอ้บ้าน อันนี้เสียเวลา ขึ้นสามรอบแล้วเนาะ ถ้าขึ้นอยู่นี่ <coughs> วัวเป็นสัตว์ นี่รอบที่สามนี่จะเห็นมันเป็นสัตว์อยู่นี่ แต่ประทับว่าติดเลยนี่ สงสัยต้องเปลี่ยนหลอดซะแล้วบานนี่ ผสมเทียม มันเป็นน้ำมันผสมบูรณ์บ่งัวแม่นี่ ปัญหาก็เกี่ยวกับ ขานี่แหละขาเรา ขาทกครับ เครื่องสุขภาพบ่อ้วน บ่อ้วนคือหมู นี่ตัวนี้สิมีส่วนน้ำบ่ สมติดยาก บัดหมู่นี่ก็คือ ตับเขาคืออ่องรองแรงโลดพุ่น หมายว่าเป็นน้ำผูก็ได้ นี่ก็มีแต่ผลงานแกตัวนี้ก็ได้ ทองแดง ล่อขวดที่นี่สามสี่ หนึ่งสอง สามสี่ ล่อขวด เอินหมอมามืออื่น ท่านมาลำ ขึ้นตั้งมือเศร้านี่ เริ่มติดสัตว์ตั้งมือเศร้า ธรรมดาก็สองมือแล้ววะ ยื่นเศร้า มาให้บ่หมอก็ได้ เอาได้วะ คือบ่ขึ้นวะ นี่เป็นน้ำบักเถิก ขึ้นไปท้องแดง ขึ้นมันได้ด้วยลูก บ่ได้เดี๋ยว มาผสมเทียมด้วยดิ โอ้ยเสียเวลาแล้วบัดนี้ สองสามรอบแล้ว ความจะติดงวดว่าหันบ่ติด เป็นสัตว์อีกแล้ว เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ก็ ปัญหาก็หลายอย่างนี่พี่น้องเอ้ย จักโรคจักไข้ ฉีดยาอยู่เพราะประเด็น ปีนี้น้ำซ้ำมันราคาก็บ่ดีอีกราคาก็ตกอีก ปีที่ผ่านมา โอ้ยลำปี ลำปีสกิน แค่นี้ คอกของลุงอ้วนกับลูกนี่ปลอดภัยอยู่ เป็นเล็กๆน้อยๆก็ใช้ยาก็หาย รักษาท่านมันเถอะ แต่ว่าคอก บ้านเดียวกันนี่หลายคอกอยู่ดิ มีการตายเกิดขึ้นหลายคอกอยู่ ของลุงอ้วนก็ กับของลูกมันไข้แน่ตัวละ รอดมาได้ รักษาท่าน ผ่านวิกฤตหลายอย่างอยู่ปีที่ผ่านมาทั้งแล้ง อากาศแห้งแล้งหลายหญ้าให้กินก็บ่มี ไปหาตัดต้นกล้วยต้นกล้วยต้นอ้อย ยอดอ้อยมาให้ โอ้งัวตัวนี้ผสมบ่ติดจังได๋เนาะบัดนี้ ปัญหา รอบที่สามแล้วว่ามันติดมันหันบ่ติด ติดสัตว์อีกแล้ว เป็นสัตว์อีกแล้ว <coughs> ทั้งเห็บเหมือนแม่นี่ สิได้หาเห็บให้ตัวนี้ เห็บนี่ก็สิมีส่วนให้งัวจ่อยดิเห็บก็ได้ ให้ละ เก็บเห็บให้นำก็ได้โอ้ย อันนี้มันหลายแท้เห็บเห็บเห็บ เอ้า หมดมายังเพิ่นนี่ เห็บกัดหัวหรือแมงบันให้มันก็ได้ โอ้ยเห็บพี่น้องเลย ตับคึกมึกอยู่ เห็นอะไรจะมัน ปวดมันเหลีย นมเปื่อยไปโลด เดี๋ยวซอกมาฉีดว่า มือขาดู ลูกไหม เห็ดให้นมเบื่อย ลูกพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็บกำคือมึกอยู่ เก็บเห็บออกมาก่อน <laughs> มันก็มีแห้งอยู่เดี๋ยวเขาอยากให้ดึงออกให้ เอ้ย เต้านมเปื่อยเบิด ยังไงมันพูดมาเลียกระดกกระเดียด หลายหักหลายเนี่ย เห็บไหม เฮ้ย เอายายังมาขาพี่น้องเอายายังมาขา เห็นเราขนชิงลุก ปัญหาเนี่ยเฮ้ย ยายังมาขา มีดมาขูดออกบ่ หลายเลยวะ ขาเปื่อยแอบขาเปื่อยไปหรอ เห็บหลายเห็บหลาย ยอมรับว่าเห็บหลาย น้ำข้อ พี่น้องเอ้ย ที่แนวเดียวเลยดำๆ เห็บน้อย ทั้งนั้น ขาหนีบเพิ่นเห็นเป็นเห็บใหญ่บ่ เก็บออกบ่บาดบ่ไหว คือยาคือฉีดได้แล้วคือบ่หลุดเนาะมันเป็นจังไดวะ อืม ผู้ใดมีวิธีมียา คอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอายายังใส่ ตัวงัว โคตรเรือไป มันหลายอีหลีมันธรรมดา กำคือมึกอยู่ น้ำลูกเพิ่นก็เต็มอยู่น้ำหลัง ผมเงา ลูก ไม่เพิ่นเลี้ยอยู่เพิ่นอยากเอาออกออกบ่ได้คือไดบ่ เบิ่งเบิ่งพอจะเอาเห็บออกให้ โอ้ย แมงปัดมรดกไอ้คักดูมึงเนาะ พูดน่ะ จะเห็บโหลดเต็มกดคือก้นอยู่ มันหลายคักหลายแน่เลย โอ้ย ไอ้สิขั้นตัวเนาะมันเลี้ยไป อยากให้ออกให้ ก็เห็บ เบิ่งเบิ่งพอเบิ่งให้เบิ่ง โอ้ย เมื่อเขาเจ้าบ่รักษาคักเตืออยู่นี่ อ้วนซื้อมาวันนี้ครับ ซื้อมาวันนี้ มาเห็นสภาพงัวซื้อมาแล้ว เห็บมันหลายคัก โอ้ย เต็มแต่แนวเดียวเว้ย เบิ่งเบิ่งพอจะเอาเห็บออกให้เบิ่ง อืมแพงบ่เห็นหยังวะนี่ เขาบ่มีมือหยิบออกเนาะเขาก็สิ หุนหวยพอตายพุ่นละ คำข่อยบายลงแล้ว แดดร่มลมตก แต่งัวทองครับ ก็ขวดอินซี่หาตัว หกตัว หาแม่หกแม่ <laughs> แม่นี่ก็ปันปลาเป้าวะ ปันปลาเป้า เพื่อน นอน อิ่มแล้วก็นอน บรรยากาศ แรงๆครับ นี่แหละชีวิตประจำวัน ชีวิตบ้านๆชีวิตของคนเลี้ยงงัวครับ วิถีชีวิต บ่ได้หยอกได้หัวได้เว้าได้ เล่นกับ งัวครับ ครับสำหรับแรงนี้ก็ คำนี้แรงนี้หรือคลิปนี้ ลุงอ้วนก็สิขอจบ ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่ง มารับชมรับเบิ่งคลิปของลุงอ้วน ขอพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขสวัสดิ์โชคดี เบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ